ุณตี้ค่ะคุณพอเตอร์นะครับแย้ซีแยสมซีแมรทาวเวอร์ <c oughs> วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับบันจี้ชาเลน่์อีกหนึ่งครั้งนะคะซึ่งน้องๆเขาก็จะมีมิชชั่นมาให้พวกเราทำเขาอยากจะท้าทายเหล่าคุณครูบันจี้มูฟหมิ่นโดยการให้ปิดตาใส่นหนาเน็ตบันจี้คะ่ะคือเราปิดตาแล้วก็ใส่ของตัวเองไม่ค่ะคนที่ใส่ให้เราต้องปิดตาแต่ว่าตัวเราถ้าใช้มือออกได้อย่างเ,เดียวอัด เขาไม่ให้ใช้มือเขาให้ใช้ปากขนาดได้ก็จะเค็มๆหน่อยแล้วกันเนาะเนี่ยนั่นแปลว่าเราก็ต้องถูกแบ่งทีมโอเคเจ้าแบ่งทีมเราเนี่ยเราจะเป็นการพูดเลขแล้วก็แบ่งทีมค่ะใครที่พูดเลขคู่ก็จะอยู่กับคนที่พูดเลขคู่ใครที่พูดเลขที่ก็จะอยู่กับคนที่พูดเลขที่นะคะหนึ่งสองสามสี่หนึ่งห้าสี่แปดเฮ้ยเขายืนเขยืนหนักฝังอะแล้วว่ามรัวอเไปเราตกลงกันว่า ใครจะเป็นคนใส่กันเป็นคนโดนส่ยคนคือกันไหมได้ธนาเป็นคนโดนสายได้โดสายมิกจะเป็นคนส่พี่นต้าจะเป็นคนโดนใสายฝั่งเราง่ายมากครับเราจะให้แม่เป็นคนโดนใส่เราจะเป็นคนชนส่ให้ใใเพราะว่าคุณครูส่ทุกวันคุณครูถนัดมาก <c oughs> ในตรงนี้นั่นแหละเก่งมากเก่งมากเก่งมากยกขึ้นมาก่อนมันเหนืยไม่ได้เลยต้องเอวต้องเอวต่องเอวไปไปไปโอเคโอนเชิญด้วย เียค่ะอันนี้มันโดนวางยาอันนี้มันหลุดค่ะแต่ถ้าใส่ถ้าใส่พริดข้างก็ผิดแล้วค่ะตรวจเจออันไม่ดีโดนกลางค่ะอันที้กลางใช่ไหมคะเลยเลยครับใส่ทุกวัน ก็อย่างนี่บอกนะว่ายังไงทุกเกมก็ชนะอยู่แล้วมันไป่บทลงโทษเหลอวันนี้ต้องไมบทลงโทษอมไมโลคิวสี่อันในปากพร้อมกันเอาเก็บยไ้ตรงเหงือกแล้วก็ยิ้มส่กล้องหนึ่งแล้วก็เอาเราไอดีโรงเรียนคืออะไรเส็นพี่พวกพี่น้ำตาลตกวะช่วงนี้ให้พูดคำนี้ด้วยแล้วมันดี่ยง่ายง่ายงายง่าย้งย่ย โอเคค่ะง <Eat>. ันพบกันใหม่เกมหน้ามาดูว่าเป็นพี่ชาเลนจจะเป็นอะไรต่อไปเจอกันใหม่ฮะ